นะ
กินจนไส้เกือบหมด
มี เอฟ ซี ส่งของขวัญให้ป๊าป๊าด้วย
ไหน
มี เอฟ ซี ส่งของขวัญให้ป๊าป๊าไปดูกันเร็วไปไปไปเร็วกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลย
จะไปไหน
เนี่ย
โอ้
เอฟ ซี ป๊าป๊าส่งมาให้ เพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยเขาเคยจนมาก่อนแล้วเขาก็มาขอให้ป๊าป๊าช่วย แล้วตอนเนี้ยเขาก็รวยขึ้นมาแล้ว
แล้วเขาก็ให้
แล้วเขาก็เลยส่งมาให้ป๊าป๊า
คือเขาตอบแทนป๊าป๊าใช่ไหม
ใช
นี่เป็นหมีหมียักษ์
่ เฮ้ยใช่เหรอ เรามาแกะดูกันด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เห็นไหมบอกแล้วคือหมี
หมีสลบหมี planking เหรอ เฮ้ย
สวยอ่ะแต่บ้านเราต้องหรูหรามากกว่านี้อ่ะ
<laughs> เรายังไม่รู้หรอเราไม่ใช่คนหรูหรา เอาเร็วมาช่วยกันแกะเร็ว
โอ้โห นี่
เฮ้ย
ได้ตัวสีเขียวอ่ะ
อันนี้สีเขียวเหรอ ส่วนตัวนั้นสีดำ แล้วตัวนั้นสีอะไรน่ะ ตัวนั้นน่ะ เฮ้ยฮานะกับเฮไว้ขอบคุณก่อนสิขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเอฟ
ที่
ซี เฮไว้
เฮ้ย แล้วก็ เอฟ ซี ใคร
เดียว
กับเฮไว้หายไปไหนกันนะเฮ้ยฮานะกับเฮไว้อยู่ไหนกันนะไหนดูซิ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ้าว แล้วนี้ล่ะ เฮ้ย อ้าว อันนี้ตูดอยู่นี่นี่นะ